พืชรอบตัวเรา หน้าที่ของส่วนประกอบของพืช พืชชนิดต่างๆมีรูปร่างลักษณะ สีสันแตกต่างกันออกไป แต่พืชส่วนใหญ่มีลักษณะเหมือนกัน ได้แก่ ราก ลำต้น ใบ ดอก ผล และเมล็ด ส่วนประกอบเหล่านี้อาจจะมีลักษณะเหมือน หรือแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับชนิดของพืช ราก มีลักษณะเรียวยาว และแตกแขนงเป็นรากเล็กๆลงใต้ดิน มีหน้าที่ยึดลำต้นให้ตั้งตรง ดูดน้ำและแร่ธาตุจากดิน ลำต้น ลักษณะของลำต้น ทรงกระบอกตั้งตรง และมีกิ่งก้านแผ่ออก ลำต้นส่วนใหญ่อยู่บนพื้นดิน มีหน้าที่ชูกิ่งก้านใบ และดอก ลำเลียงน้ำจากรากไปสู่ใบ ใบ มีลักษณะแผ่นแบน ส่วนใหญ่มีสีเขียว มีเส้นใบต่อจากก้านใบ ทำหน้าที่สร้างอาหาร ดอก มีลักษณะ มีสี เช่น ชมพู ขาว เหลือง รูปร่างต่างๆ บางชนิดมีกลิ่น บางชนิดไม่มีกลิ่น ทำหน้าที่สืบพันธุ์ ผลและเมล็ด มีลักษณะ เปลือกห่อหุ้มเมล็ด ผลบางชนิดมีเมล็ดเดียว บางชนิดมีหลายเมล็ด ผลบางชนิดรับประทานได้ ผลบางชนิดรับประทานไม่ได้ เมล็ด เมื่อนำไปเพาะสามารถงอกเป็นต้นใหม่ได้